วันนี้ขอให้เป็นวันพิเศษสำหรับไอ้หลักกิโลแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิด ช่องที่ไปซ่อนเอาไว้กลัวคนจะเห็นว่าสมัยก่อนนั้นน่ะ ไปเกาะชายกระโปรงลาเต้หากินยังไง ดูกันให้ดีๆว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ทั้งเคยใส่หน้ากาก ทั้งเคยไปเต้น ทั้งเคยเลียแคมเลียขาเลียแข้ง เกาะชายกระโปรงเขาสารพัด มาวันนี้นั่งด่าผู้หญิง ด่าเขาหยาบๆคายๆเสียหายหายๆลืมนึกไปว่าแต่ก่อนน่ะ ตอนที่ตัวเองยังไม่ดัง ยังไม่มีปัญญาทำมาหากิน ต้องอาศัยชื่อเสียงของผู้หญิงคนใส่หน้ากากเนี้ย แต่ตอนนี้มาบอกว่ารู้มาตั้งนานแล้วว่าเป็นคุณหนูกำมะลอ คุณรู้มาตั้งนานแล้วแต่คุณไปสอพลอกับเขาอย่างนี้เหรอคะ แบบนี้เหรอคนดี ไม่ต่างกันกับไอ้จำเลยสองผัวเมีย ที่มีนายช่องชัยชัยชาแนลมาพูดว่า ลุงกับป้าสั่งไม่ให้ยุ่งกับคนพวกนี้ ทั้งที่รู้มานานแล้วว่า คนพวกนี้ทำอะไรกับทนายตั้ม คนพวกนี้กล่าวหาทนายตั้ม เรื่องเงินรับบริจาคอย่างไรบ้าง เห็นไหมคะ ว่าพวกเขาเนี่ย รู้อะไรเลวๆเยอะแยะ แต่ถ้าสิ่งเลวๆนั้นเป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เรียกเงินได้ เรียก เอฟ ซี ได้ เรียกความสงสารได้ เขาก็จะหุบปากเงียบ แล้วเมื่อไหร่ที่สิ่งเลวๆนั้นหมดประโยชน์ นั่นแหละเขาถึงจะเอาออกมาแฉ มาอวดดี มาอวดเก่งว่ารู้มาตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูด เวลาที่จะพูดก็คือเวลาที่สิ่งเลวนั้นหมดประโยชน์ แล้วถึงจะเอามาประจาน เอามาแฉโดยลืมไปว่าตัวเองก็เคยเป็นพวกโสมมสารเลวพวกเดียวกัน